ไม่ใส่เสื้อเหมือนกันนะ
นี่นะครับผมวันนี้นี่วันพุธครับ
ทำไมใส่เสื้อเหมือนกัน วันพุธต้องใส่อย่างนี้เหรอ
ครับผม
อ๋อมา
ราชการ
อ๋อเหรอ
ครับทั่วกันเห็นหมด
เรามาจาก ใต้เราไม่รู้
พ่อไปตาย
คนใต้กับคนใต้
โหนตาย
อ๋อเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวใช่ไหมที่แต่งตัวแบบนี้
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เราไม่ได้สังเกตทีอ่ะ
มีทั่วไปแล้ว มีคนทั่วไปแล้วลองเดินนะเดินเดินจะมีนั่นเห็นปะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
คนนะ
อ๋อหน่วยราชการนี่ต้องใส่
ผู้ว่าเขาสั่งครับ ครับมีวันพุธวัน
ถ้าไม่ใช่หน่วยงานนี้ไม่ใส่ก็ไม่ว่า
ก็ไม่ว่าครับแต่ว่ามัน
ก็บอกว่าเนี่ยนี้แหละอาชีพเสริมค่ะอันนี้
อ๋อ โอ้ สุดยอดเลย
ทำงานประจำค่ะ
อ๋อเป็นทหารอยู่ด้วย
ไม่ได้เป็นค่ะ
อ่า
ขยันเนาะ
อ่าหลายอย่างนะครับ
ขยันไม้เท่าไหร่อ่ะ
ไม้ละสิบบาทครับ
สิบบาทอันนี้เนื้ออะไรเนื้ออะไร
อร่อยมากเลยครับ นี่เป็นเอ็นหมูครับผม
เอ็นหมู
อร่อยมากครับ
โอ้โห
ลองมากินนครหวานมั่ง
อ๋อนี่ พอพอปิ้งตรงนี้เสร็จก็
อร่อยมาก
เอาไปวางตรงนู้น
ครับผม
กินไหม
ลองสักไม้ก็ได้นะครับอร่อยครับ
โอ้เอ็นหมู
เอ็นหมูหมูล้วน
อ๋อเราไปเลือกทางนู้นใช่ไหม
ครับผมเลือกทางหน้าก็ได้
อือหือ
กี่ไม้ครับ
อันนี้เอ็นเนื้อเหรอคะ
เอ็นเนื้อครับผม
ไหนเอ็นหมู
สอง
หมูไม้หนึ่ง
จิ้มไหมครับ
ไหนเอ็นหมูหนู
เนี่ยครับเป็นหมู
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่ครับ
อ๋อนี่เอ็นหมูนี่ใช่ไหมเอ็นหมู
สามสิบครับ ใช่ครับ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
หมูล้วนครับ
สิบบาทเหมือนกันเหรอ
สิบบาทเหมือนกันครับ
สิบบาทค่ะ
อ๋อเอ็นกับเนื้อเอาอะไร
เนื้อไม่เอา
อ๋อผมนี่ก็ได้
ขอชีส
มาหยิบเอาเองเลยอืมเอา
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อืมนี่เหรอ
อืม
อ๋อสิบบาท
ยี่สิบสิ
ขอบคุณครับ
อ่านละสิบบาท
ไม้ละสิบบาท
สิบบาทได้แล้วได้แล้วสองไม้อ๋อลองทดสอบดู
จิ้มเลยไหมครับ
นี่อะไรอีกเนี่ย
มีหมูยอแล้วก็มีปลาทรงเครื่องนะคะอร่อยมาก
ปลาทรงเครื่อง
มาใหม่
ปลาลักบี้แล้วก็เต้าหู้หมูเอ้ยหมูสาหร่ายเต้าหู้หมูอยู่ด้านบน
โอ้โหดูดิอ่ะสองอัน
สิบบาทค่ะ
สองไม้
จิ้มไปเลยนะครับ
ทุกอย่างสิบบาทนะคะ
ได้ได้ได้ ย่าสุดยอดเลยโอ้โหดูน้ำจิ้มก่อน
ปลาปิ้งใหม่ๆเลย
เป็นหม้ออย่างนี้เลยนะ ขายได้วันเป็นหมื่นแน่นอนเลย
ค่ะค่ะ
น้ำจิ้มทำใหม่ทุกวันครับ
อ๋อทุกทุกวันเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าเหลือวันนี้เอาไปไหนเนี่ย
หมดค่ะ
หมดครับ
หมดโอ้แสดงว่าขายดี
ไม่พอด้วย
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อันนี้
ไปก่อนไปก่อน โอ้โหตรงนี้ขายกระดม ทุกชิ้นสิบบาทเลย ขายถูกขายถูก โอ้โหขนมสิบบาท
สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยเหรอ
ค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยค่ะสิบบาททุกอย่างเลย
นี่เหรอสิบบาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห ทำไมถูกกว่าเซเว่นตั้งเยอะอ่ะ สิบบาทเหรอเนี่ย เพื่อความมั่นใจถามซ้ำ โอ้โหเอาก็เอาแล้ววะ
เนี่ยค่ะ อย่างอื่นก็มี
อันนี้ไส้อันนี้ก็เรียกว่าแยมโร ใช่ไหมไส้ครีม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สุดยอดเลยอ่าหนึ่งอัน เอาอะไรอีกมาเนี่ยเอาไม่นี่
ก็มาขายอยู่ตรงเนี้ยประจำที่ประจำที่เลย
ฝอยทองเหรอ
เอ็งอยู่ไหนอะ
อันนี้ก็สิบบาทอ่าสิบบาท กินมากไม่ดีนะ
ทำไมโตเป็นสาวจังเลย
<laughs> ไก่บาดเส้นเลือด อันนี้ไม่ใช่สิบบาทเหรอ
ค่ะอันนี้ยี่สิบบาท
อ๋อนี่ยี่สิบบาท อันนี้สิบบาท น่าจะเอาอีกสักไส้นะ ชอบมากเลยแยมโรเนี่ย
อ๋อไงเป็นแบ่งสองอัน เอากี่อันสองค่ะ ฟ้าจะไม่ต้องเรียน
ใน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 นี้มีไส้ไหมหรือว่าแบบนี้นะ
ถึงนี้ไม่มีไส้ค่ะ
อ๋อแบบนี้ไม่มีไส้อ๋อ
เป็นมะพร้าวผัดกับเนยแล้วก็
โอเค เราจะเอาไส้อื่นอีกสักไส้หนึ่ง ไส้อะไรเนี่ย
เหมือนกัน แยมโรลมีไส้เดียว
ไหนแล้วพี่โยน้ำตาลกรอบๆไม่มี อังกรอบเหรอ มีเนาะมีเห็นฝนมายุ่มๆเลยที่
อันนี้ไหมสักอัน
อืม
อันนี้ไส้ลูกเกด
อ๋อนะ
แม่ไปไหนอะ
เร็วๆดิ หยิบหยิบเลยสามไส้เลย นี่เอาเอาตังค์นี้เลยอ่ะโอ้โหไม่ค้าขายดีเลย ขายถูกถูกนี่ก็เรียกว่าถั่วอะไรอ่ะ ฮะ ถั่วและ ถั่วและญี่ปุ่น ปลูกบ้านเรารู้ป่ะ ปลูกเชียงราย โอ้โหอ้าวดิบดิบหกสิบ ต้มเจ็ดสิบครึ่งโลสามห้า สองขีดยี่ห้าโอ้โห สุดยอดเลย เราก็เก็บ ระลึกมาไปเรื่อยๆโอ้โหขาหมูก่อนดูดิ ขาแต่ละขา โอ้ในนี้ก็สแกนได้ด้วย โอ้น่ากินตั้งเพคนใต้ว่าน่ากินตั้งเพ
ก่อนจ้าแกงเนื้อ
แกงเนื้อ โอ้โหของน่ากินทั้งนั้นเลย ตลาดของกิน ค่ายชีวประวัติ
หกสิบกับห้าสิบร้อยสิบบาท
เราไม่เคยเห็น น้องบิวต้มจืดลูกคลอก ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ลูก
ลอก
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นคือไข่ ไข่ยัดไส้ค่ะ ก็จะคล้ายๆมากะลองอย่างเงี้ยค่ะ อืม
โอ้เราเข้าใจผิด เรานึกว่าลูกคลอกแบบลูกคลอกปลาแบบไม่ใช่เนาะ
เนี้ยค่ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
เหมือนมากะลอง
อืมทำเองกับมือเนี่ย
ทำเองค่ะ
โอ้โห
ทำเองก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยค่ะ
อืมใช้ได้เลยใช้ได้เลยขายดีไหมครับเนี่ย
ก็พอได้นิดนึงค่ะ
ครับผมนี่ประจำทุกวันวันพุธเลยเหรอ
ว่าหนูเพิ่งมาค่ะ
อืมเพิ่งมาครั้งแรกเหรอ
ค่ะ ครั้งแรกที่นี่
อ่าแล้วปกติขายที่ไหน
ปกติขายอยู่แถวบ้านค่ะกำแพงเพชร
กำแพงเพชร
ค่ะ
โอ้มาถึงนี่เลย
<laughs> ลองตลาดในเมืองดู
โอ้นี่ฮะร้านน้องบิวต้มจืดลูก
ลอกค่ะ
ลูกรอก
ค่ะ
ตำลึงอ่า ต้มจืดเต้าหู้ชุดละสามสิบบาทเอง อืมเราเดินทางพอดีเลยกินลำบาก ขอบคุณมากนะครับ